สวัสดีชาวตาดำยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ชั่วโมงเรียนวิชา KartRider ในโหมด Speed ในคาบเรียนที่แล้ว ผมได้สอนวิชาการ Burst Charge ในแบบปกติไป drift ยืดยืดคัด drift ยืดยืดคัด ในวันนี้ PANDA ก็เลยจะมาสอนการ Burst Charge แบบที่ 2 นั่นก็คือ Super Optimal Drift ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเทคนิคนี้เป็นเทคนิคขั้นสูง ไม่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ แต่การเรียนรู้ไม่มีข้อจำกัดว่ามือใหม่หรือมือเก่า ยังไงลองดูคลิปนี้แล้วนำไปฝึกกันได้ครับ อ่ะโอเค ก่อนจะเริ่มฝึก ผมอยากให้เพื่อนๆรู้จักการ short drift ก่อนนะครับ short drift คืออะไร short drift เป็นการสะกิดปุ่มทิศทางกับปุ่ม drift อย่างรวดเร็วแล้วรีบปล่อย ใช้สำหรับการ drift ระยะสั้นหรือเอาไว้ปรับหน้ารถ สกิด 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 โอเค ตอนนี้ทุกคนเข้าใจการ short drift แล้วเรามาเริ่มฝึกกันเลย ขั้นตอนแรกกดเลี้ยวค้างจนสุดพวงมาลัย เลี้ยว พอเห็นว่าสุดพวงมาลัยแล้ว ให้ทำการสะกิด short drift แบบที่เราฝึกกันมาเมื่อกี้ เลี้ยวสกิด เพิ่มเติมขั้นตอนการสะกิด เนื่องจากปุ่มเลี้ยวเรากดค้างมาแล้ว ดังนั้นเราจึงสะกิดเพียงปุ่ม drift เท่านั้น เมื่อสะกิดปุ่ม drift เสร็จแล้วให้ยกมือทั้งสองข้างออกอย่างรวดเร็ว เลี้ยวสะกิด เลี้ยวสะกิด สังเกตว่าพอสะกิดแล้ว หลอดไนตรัสก็เด้งไม่เต็ม ยังไม่ทัน burst เลยหยุด drift ซะแล้วจะทำยังไงล่ะ ขั้นตอนที่ 3 กดทิศทางเดิมเพื่อยื้อ drift เลี้ยวสะกิดยื้อ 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 ถามว่ากดยื้อตอนไหน บอกไม่ถูกครับ จำความรู้สึกอย่างเดียว เดี๋ยวผมวนให้ดูหลายๆรอบ เลี้ยวสะกิดยื้อ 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 ถ้ากดยื้อแล้วหลอดไนตรัสไม่เต็มหลอดล่ะ จะทำยังไง ต่อไปนี้ผมจะเรียกการคลัตช์ดริฟต์นี้ว่าการตั้งใจคลัตช์ดริฟต์พลาด ซึ่งจะทำให้หลอดไนตรัสเด้งอย่างรุนแรงโดยไม่ทราบสาเหตุ สาเหตุที่หลอดไนตรัสไม่เต็มเกิดจากเรากดสะกิดดริฟต์สั้นไป หรือว่ากดยื้อช้าไป สำหรับวิธีแก้ก็คือการตั้งใจคลัตช์ดริฟต์พลาดนั่นเอง สังเกตไหมว่าผมกดยื้อแต่ว่าหลอดไม่เต็มหลอด ในขณะที่หลอดกำลังจะหยุด ผมก็เลยกดคลัตช์ทันทีทำให้หลอดเด้งอย่างรุนแรง เลี้ยวสะกิดยื้อไม่ไหวคลัตช์ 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 Super Optimal Drift สามารถทำต่อจากการคลัตช์ชาร์จได้ แต่วิธีการนี้อาศัยประสบการณ์ล้วนๆ เพราะบางครั้งเราจะไม่กดยื้อค้าง แต่เราจะอาศัยการประคองยื้อไว้ให้องศารถใกล้เคียงกับการดริฟต์ไม่ไหวมากที่สุด คลัตช์ชาร์จสะกิดยื้อยื้อยื้อไม่ไหวคลัตช์ คลัตช์ชาร์จสะกิดยื้อยื้อยื้อไม่ไหวคลัตช์ สาเหตุที่เราไม่ต้องกดเลี้ยวค้างก่อนกดสะกิดดริฟต์เนื่องจากเราทำต่อจากการคลัตช์ชาร์จ หมายความว่าองศาของรถมันเลี้ยวมาก่อนอยู่แล้ว เราจึงกดสะกิดได้เลย คลัตช์ชาร์จสะกิดยื้อยื้อยื้อไม่ไหวคลัตช์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Super Optimal Drift วิธีนี้นะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าต้องอาศัยประสบการณ์ด้วยส่วนหนึ่ง ที่จะประคองยื้อยังไงให้มันใกล้หลุดดริฟต์มากที่สุด เพราะบางทีผมก็ไม่สามารถสอนได้เป็นคำพูดนะครับ ก็ต้องเพื่อนๆก็ต้องไปฝึกฝนกันด้วยตัวเองนะครับ ยังไง PANDA ก็จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังพัฒนาฝีมือของตัวเองนะครับ สำหรับคลิปหน้า PANDA จะมาสอนอะไรเพื่อนๆ รอติดตามรับชมได้เลย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ